ครับหลังจากผ่านไป สี่สิบเก้า วันนะครับ เจ็ด สัปดาห์นะครับ ก็ ส่วนสูงนะครับ ตอนนี้ผม เอามือถือเนี่ย วางไว้ระดับ ตรงปากของผมนะครับ ก็จะเห็นว่า ต้นข้าวโพดสูงนะครับ ตรงที่สูงที่สุดนะครับ ตอนนี้คือท่วมหัวแล้วนะครับ นี่ครับ เช่นใบนี้ครับ ถ้ายืดให้ตรงปุ๊บ นะครับท่วมหัวนะครับ ซึ่งส่วนสูงก็น่าจะประมาณถ้ายืดตรงๆนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปเจ็ดสัปดาห์ สี่สิบเก้า วันนะครับ คิดว่าอีกไม่กี่สัปดาห์คงจะ ออกดอกนะครับ ตอนนี้ก็ พอดีว่าถ้ามันโตสม่ำเสมอแบบนี้นะครับ ข้างล่างหญ้าไม่ค่อยมีนะครับ แต่บริเวณที่ โตช้านะครับ ฝั่งนู้น หญ้าก็จะเยอะขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับปลูกข้าวโพดหวานครับ ขอบคุณครับ